ถ้าใครถามมาแล้วอยู่ทำไมแล้วไปทำไมเพื่ออะไร บางทีทุกคนตอบไม่ได้หรอก ทุกคนตอบมาเป็นคำพูดไม่ได้หรอก มันอาจจะมีทะเลาะกันติฉินนินทากันว่ากันโมโหกัน แต่ทุกคนมันก็ลึกๆมันก็ผูกพันกัน อยากเจอกันและยิ้มให้กัน แต่ถ้าเราเอาอารมณ์ชั่ววูบ ชั่วแบบสิ่งที่มันมาปะทะเราปุ๊บเนี่ย แล้วเราก็ไปเรื่อยๆแผ่วงกว้างไปเรื่อยๆ มันจะทำให้รู้สึก มันบอกไม่ถูกนะมันหดหู่ใจนะ ก็ <laughs> ไปลองไปได้ยินที่พี่อนุวัฒน์บอกว่าอยากทำบายสี ให้คุณเหน่ง ตอนแรกตอนแรกที่แอดลองบอกลุงว่าอ่าอาจจะอยู่อีกไม่นานนะอะไรมันลุงก็เคยบอกว่าเดี๋ยวทำบายสีแอดลองเคยบอกว่าไม่ต้องหรอกลุง อ่าไม่ต้องหรอกลุงแล้วลุงก็เคยบอกอ่าไม่ได้มันต้องแบบ เหมือนอะไรนะเป็นประเพณีทางอีสานแต่แอดลอมคิดว่าถ้าทำบายสีมันก็ต้องมีการผูกแขนก็ต้องมีการให้เงินให้อะไรกันแอดลอมก็ไม่อยากจะกวนเพื่อนๆไม่อยากจะอะไรประมาณนั้น ตัวแอดลอมเองอยากแบบ เงียบๆเงียบๆอะไรประมาณนี้แต่คราวนี้ ที่แอดลองบอกลุงว่าอ่าอาจจะอยู่อีกไม่นานนะอะไร
คำว่ารัก ความหมายมากมายร้อยพัน
ที่แอดลองบอกลุงว่าอ่าอาจจะอยู่อีกไม่นานนะอะไร ที่พี่อนุวัฒน์พูดมาเมื่อเช้าหนูก็น้ำตาไหลเหมือนกันพี่เสีย คือ อยู่ด้วยกันมานาน คุณเหน่งก็เป็น เท่าๆที่เรารู้ตั้งแต่ที่เราเป็น เอฟ ซี คือแบบ มันเหมือนเป็นคู่ทุกข์คู่ยากกับลุงกับป้ามาตลอด ตั้งแต่เริ่มหาพี่กัน มันไม่ดีเลยขอโทษค่ะที่เราเป็นแบบนี้ ถ้ารู้ตัวเองจะเป็นแบบนี้ไม่ขึ้นไลฟ์เลย อะไรที่ไม่ว่าใครจะผิดใครจะถูก สิ่งที่พี่อนุวัฒน์พูดแอดล้อมเห็นด้วยนะ อยากให้เราแยกย้ายกันด้วยดี อย่างน้อยแอดล้อมนึกถึงภาพอันนั้นทำบายสี ทุกคนคงอดไม่ได้หรอก ว่าเคยอยู่ด้วยกันมามันต้องมีน้ำตาอยู่แล้ว นั่นแหละ แอดล้อมก็เห็นด้วยนะว่าการทำบายสี เพราะว่ามันเหมือนเป็นให้เกียรติพี่เหน่งด้วยพี่เหน่งอยู่กับลุงกับป้ามาโดยตลอด แอดลอมไม่ได้ว่าลุงป้าไม่ดีหรือว่าพี่เหน่งไม่ดีหรือใครไม่ดีนะจุดตรงนั้นแอดลอมจะไม่พูดถึงแอดลอมพูดถึง การที่เคยอยู่ด้วยกันมาก็ถึงได้บอก คนครอบครัวผัวกับเมียยังทะเลาะกันเลยพี่กับน้องยังทะเลาะกันเลยพ่อกับแม่ยังทะเลาะกันเลยพ่อแม่กับลูกยังทะเลาะกันเลย แต่ทุกคนก็พยายาม ให้มัน กลมเกลียวกัน หรือลึกๆใจอาจจะ ไม่โอเคกันแล้วอาจจะมีนิดๆแต่มันก็สามารถที่ละลายจุดตรงนั้นออกไปได้เยอะ เชื่อเถอะถ้ามีวันนั้นเป็นสิ่งที่ดีๆที่พี่อนุวัฒน์ทำหนูก็ร้องไห้เหมือนกัน <sighs> ไม่โกรธนะ เอฟ ซี นะ ใครจะเอาไปประเด็นดราม่าไอ้รอบก็ไม่ว่าเขาหรอกเพราะไอ้รอบก็พูดเสมอ ชีวิตไอ้รอมที่เหลืออยู่มันไม่ได้มีความหมายอะไรมากมายอายุก็เยอะแล้วร่างกายก็ไม่สมบูรณ์ สุขภาพก็ไม่ดี ถ้าใครจะไปเอาอะไรมาขุดคุยหรือไปว่าไปด่าอะไร เราไม่ใช่คนสำคัญในสังคมในโซเชียลอย่างเก่งเราก็อาจจะเงียบ ไม่โต้ตอบว่าใช่หรือไม่ใช่ปิดประตูเงียบ แล้วก็อาจจะร้องไห้อยู่คนเดียว โดยที่ไม่อยากให้ลูกเห็นด้วยซ้ำไม่อยากให้ลูกถามด้วยซ้ำ เพราะนั่นคือชีวิตที่เราออกไปเผชิญข้างนอกเอง เออ อืม อยากให้ทุกคน อยู่นิ่งๆนิ่งสักระยะหนึ่ง นิ่งแล้วเหตุการณ์มันจะดีขึ้นไหม และอยากให้ เอฟ ซี ดูอย่างวิจารณญาณ แอดลอมบอกเสมอ เอฟ ซี ที่รักลุงรักป้าแอดลอมขอบคุณมาก ในเมื่อ ทุกคนบอกว่าลุงกับป้าเป็นสายบุญ ทำไมไม่ช่วยส่งเสริมให้ลุงกับป้าดูมีบารมีที่สูงขึ้น ให้ลุงกับป้าเป็นที่รักของคนทั่วไป ไม่ว่าลุงกับป้าใครจะแทงข้างหลังใครจะ ไปเสี้ยมอะไรหลังไมค์ ถ้าทุกคนอยู่นิ่งๆไม่กระพือต่อไม่ทำต่อ ยอมรับกันไหมว่าทำทุกอย่างก็เพื่อตัวเองเพื่อเรียกยอดคนดู ตรงนั้นแหละอย่าไม่อยากให้ไปทำอะไรที่แบบทำให้ลุงกับป้าดู drop ไปมากกว่านี้ ลุงกับป้า เขาอยากให้ทุกคนที่บอกว่าเขาเป็นสายบุญ
เนาะ นะ
ที่ออกไปทำบุญบ่อยๆ
วันนี้วันแปดค่ำนะครับแปดค่ำก็ทำงานได้อยู่นะครับแต่ถ้าสิบห้าค่ำต้องหยุดนะครับสิบห้าค่ำต้อง
อยากให้ เอฟซีที่อยู่กับลุงกับป้า ช่วยส่งเสริมให้ลุงกับป้าเป็นที่รักของคนทั่วไป มีบารมีสูงส่ง ให้คนทั่วไปเนี่ย คนรักก็เยอะคนเกลียดก็เยอะ ดูจากคอมเมนต์
นับตั้งแต่วันนี้ผมจะช่วยลุงป้าหาเงิน
ทำไมเราไม่ทำให้เขาเป็นที่รักของคนทั่วไปถึงไม่มาก สักนิดนึงก็ยังดีเราอย่าไปใส่ไฟเราอย่าไปทำให้เขาอารมณ์มากขึ้นกว่านั้น
เข้าบริษัทให้ได้มากที่สุดใครจะมองไงกูไม่สนกูขายของอย่างเดียว
ให้เราหยุด อย่าไปแบ่งฝักแบ่งฝ่ายอย่าไปแบ่งอะไรมากมาย
กลั่นแกล้งไม่เอาใส่ร้ายไม่เอาพร้อมถุงกระเป๋าด้วย
เป็นงานกุชชี่
เดี๋ยวลุงกับป้า ก็จะเป็นที่รักของคนทั่วไป เขาก็จะแบบไปเรื่อยๆ ชีวิตของแต่ละคนก็ต้องดำเนินไป คนที่ออกไปไม่ว่าจะดีหรือไม่ดี เขาก็ไปของเขา เขาก็เลือกชีวิตเขา ถ้าเขาดี เขาก็ไปได้ดี หรือว่าเขาอาจจะไปได้ไม่ดี ถึงเวลานั้นเราก็ต้องเรื่องของเขา เราต้องนึกว่าถ้าเป็นเราบ้าง คนเรามันมีทั้งดีทั้งไม่ดี เราอาจจะมีความจำเป็นที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ไอ้ล้อมอยากบอก เอฟ ซี จะโกรธก็ได้ จะเอาไปประเด็นดราม่าก็ไม่ได้ว่ากัน ถ้ารักลุงรักป้าจริงอย่างที่ปากบอก ขอเถอะ ทำให้เขาสองคนดูดีในสายตาคนอื่นทั่วโลก ทำให้เขาสองคนเป็นที่รักของคนทั่วไป
คนพาลไงได้ครูบาอาจารย์เป็นคนพาลไง
ทำให้เขาสองคนมีบารมีที่สูงขึ้น มันไม่ใช่แค่เขาสองคน มันจะส่งผลไปถึงลูกเขาด้วย แอดลอมพูดเสมอว่า ตอนรุ่นเราเนี่ย เดี๋ยวมันก็ตายไป เดี๋ยวมันก็คืออายุมากแล้ว มันไม่ได้มีอะไรมากมายแล้ว แต่ลูกเราจะไปเจอใครตรงไหน เขายังอยู่ในสังคมอีก เขาจะอยู่อีกได้ไหม คนรักคนเกลียด ถ้าคนเกลียดรุ่นพ่อรุ่นแม่แล้ว มันจะส่งผลถึงลูกไหม เราทำยังไงที่ให้เขารักลูกเรา ให้คนเห็นเขาเมตตาลูกเรา หรือเราพูดเสมอว่าบางครั้งเราไม่จำเป็นต้องมีรั้วเป็นปูนเป็นอะไรกั้นหรอก รั้วคนนี่แหละ เรามีจิตใจเป็นมิตรเป็นไมตรีกับคนอื่น รั้วมนุษย์เนี่ยดีกว่ารั้วปูนที่สูงลิบอีกด้วยซ้ำ เขายังจะดูแลห่วงใยเราด้วยซ้ำ แอดลองที่พูดไม่ใช่ว่าทฤษฎีหรือไม่ก็เป็นคนดีหรอกนะ แต่อยากให้เป็นอย่างนั้นจริงๆ ตัวแอดลอมเองก็มีที่พูดเสมอไม่ใช่ว่าคนดี <coughs> แอดลอมพูดเสมอว่าถ้าใครเอาอะไรไปเล่นหรือว่าขุดคุยเนี่ย ถามว่าอยากเป็นอย่างนั้นไหม ไม่ แต่มันถ้ามันเลี่ยงไม่ได้ก็แล้วแต่ เพราะว่าแอดลอมพูดไปว่าต่อให้แอดลอมตายไปวันนี้พรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะลืมตาหรือเปล่าไม่รู้ แอดลอมก็คงจะแบ่งเบาอย่างน้อยออกจากบ้านไปสามปี ความผูกพันระหว่างแม่กับลูกอะมันมีนั่นแหละ แต่ถ้าเราเป็นอะไรไปความเสียใจของเขาเนี่ย มันอาจจะไม่นาน มันอาจจะอยู่แค่ในใจไม่ฟูมฟายเหมือนว่าถ้าเราอยู่กับเขาทุกวัน นั่นคือมันเหมือนเราห่างเขาแล้ว ตัวเราก็เริ่มไม่มี ไม่มีประโยชน์ ไม่มีค่าอะไรมากมายแล้ว อาจจะมีคุณค่าทางจิตใจสำหรับลูก แล้วถ้าเกิดเรื่องเสียก็ไม่เป็นไร เราแค่คนธรรมดา เราไม่ไปรับรู้ก็คือจบ ลูกเราเขาก็ทำงานแล้ว ถึงจะเป็นข้าราชการเงินเดือนน้อย แต่เขาก็ต้องดูแลตัวเขาไป ถ้าเราเป็นอะไรไปแล้ว ถ้าเขาดูแลตัวเขาให้รอดตลอดรอดฝั่งมันก็ดี แต่ถ้าเขาไปแล้วมันไม่รอดฝั่ง เราก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำทุกวันนี้ ไม่ว่าจะ เอฟ ซี คอมเมนต์หรืออะไรก็ช่าง ไม่อยากให้คนเขาเกลียดชัง เพราะชื่อมันจะซ้ำๆเดิมๆ อยู่ช่องนี้ อย่างแอดลอมคุณมาชมแอดลอม แต่ไปอีกช่องนึงคนเดิมก็ไปด่าแอดลอมยกตัวอย่าง เขาเห็นหมด เขาดูหมดทุกอย่าง เขาดูทุกช่องที่คุณไป เพราะฉะนั้นเราไม่รู้หรอกว่า คนที่เขารักคนที่ถูกว่าเนี่ย เขาจะไปดูไหมว่าเราเป็นใครที่ไหน มันจะส่งผลอะไรหรือเปล่า เราไม่รู้ เอฟ ซี ก็เห็นมาแล้ว ที่มันเกิดมาแล้ว คนอยู่ข้างหลังเรา อย่างเราไม่ปลอดภัยไม่เป็นไร ถ้าคนอยู่ข้างหลังเรา เขาเป็นยังไง อยากให้นึกถึงคนที่อยู่ข้างหลัง ไม่อยากให้เห็นแบบปะทะมานี้ปุ๊บ ฉันก็ผลักกลับไป ฉันก็ปฏิกิริยารีเฟล็กตอบโต้ไปทันที ตรงนั้นมันไม่ใช่ แอดลอมอยากให้สงบเหลือเกิน ไม่อยากให้แบ่งฝักแบ่งฝ่าย ไม่อยากให้พูดแซะถึงกัน แอดลอมถึงบอกว่า การที่แอดลอมออกมา ต่อให้ไม่มีใครดูเลย อาจจะมี เอฟ ซี สิบกว่าคน แอดลอมไลฟ์สด อาจจะไม่ได้ผ่าน YouTube ไม่ผ่านร้อยเหรียญ สองเดือน สามเดือน ห้าเดือน ก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามันเป็นไปตามนั้น อย่างน้อยเราก็ต้องมีข้าวกิน โน่นนี่นั่น ต้องดิ้นรนมนุษย์ต้องเอาตัวรอด ต้องหากินเพื่อประทังชีวิตไป ประมาณนั้นค่ะ เอฟ ซี
ใกล้ก็เหมือนยิ่งไกลใจเธอห่างไปทุกที เจออย่างนี้ ต้องแพ้ต้องเจ็บใช่ไหม หัวใจไม่มีที่ไปต้องพายให้คนหลายใจใจร้าย และคนที่ช้ำเจียนตายคือใครคือคนที่รักเธอ
ก็อาจจะร้องไห้อยู่คนเดียว โดยที่ไม่อยากให้ลูกเห็นด้วยซ้ำไม่อยากให้ลูกเห็นด้วยซ้ำ
และคนที่ช้ำเจียนตายคือใคร คือคนใกล้ๆเธอ